ท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ต่อข้อหารือของท่านสมาชิกท่านรัฐมนตรีภราดรเมื่อสักครู่นะครับ จริงๆตรงกันกับข้อเรียกร้องของพรรคเพื่อไทยมาสักพักแล้ว พวกผมเนี่ยเรียกร้องให้สร้างหลักประกันให้กับสังคมไทยครับด้วยการที่ให้รัฐบาลเนี่ยส่งคำถามประชามติคำถามที่1ไปยังกกต.ในทันทีเพื่อยืนยันว่าไม่ว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นี้จะสะดุดติดขัดหรือว่าจะเดินหน้าอย่างไรหรือไม่สุดท้ายในวันที่มีการเลือกตั้งจะต้องมีคำถามประชามติคำถามที่1ถามประชาชนว่าต้องการให้มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ นะครับซึ่งหากในวันที่มีการลงมตินั้นประชาชนเห็นชอบสิ่งที่ประชาชนจะได้คือหลักประกันว่าหลังจากมีรัฐบาลชุดใหม่มีคณะมีสภาชุดใหม่แล้วเนี่ยยืนยันว่ากระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเพราะมีประชามติของประชาชนเป็นหลังพิง ในประเด็นนี้เนี่ยเราได้เรียกร้องมาสักพักแล้วนะครับในขณะนี้ทางท่านสมาชิกท่านภราดรเนี่ยมาเสนอต่อที่ประชุมว่าหลังจากเราพิจารณาจบวาระ2จะขอให้มีการพิจารณาเป็นญัตติด่วนเพื่อส่งคำถามเนี่ยไปยังรัฐบาลนะครับโดยรัฐสภาส่งคำถามที่1ไปยังรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลดำเนินการส่งต่อกกต.นะครับ ตรงนี้ไม่ขัดข้องครับสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ด้วยความเคารพครับเป็นการ ทำงานที่เกินกว่าความจำเป็นหรือไม่ เพราะอำนาจของคณะรัฐมนตรีมีอยู่แล้วในกรณีที่ต้องการส่งคำถามประชามติ คณะรัฐมนตรีไม่ต้องมาถามสภาครับสามารถส่งคำถามประชามติคำถามที่1ในเรื่องว่าควรจะมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ไปที่กกต.ได้เลยนะครับวันนี้ก็ดำเนินการได้นะครับขอประทานโทษวันที่มีการประชุมครม.เมื่อวานก็ดำเนินการได้แต่ไม่ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมาผลักภาระเป็นเรื่องของรัฐสภาพวกผมไม่ติดขัดนะครับ แต่ผมบอกท่านบอกว่าทำไมท่านไม่ดำเนินการเองแล้วมาขอสภานะครับกฎหมายเปิดช่องอยู่แล้วตัวพรบประชามติที่เราผ่านการพิจารณากันไปเนี่ยให้อำนาจกับครม.ให้อำนาจกับรัฐสภาถูกต้องนะครับแต่ครม.ทำได้เลยนะครับก็เรียนต่อท่านประธานครับ